เฮ้ย พี่
พี่เอ
ครับ
ทำไมมีรถมอเตอร์ไซค์มาอยู่ในรายการเราด้วยอ่ะ
ผมเอามาแจกให้
หอมเอาก่อนเลยนี่โอ้ย
เฮ้ย
เหมาะกับหอมเลยเพราะว่าเหมาะกับสกอยอย่างหอมนะไม่เชื่อดูนี่หอมยังมีปลายหลายท่ออยู่เลยดิ
ไหน นี่เหรอ
อ๋อ เป็นสกอยมันต้องมีปลายท่ออยู่ที่น่อง
ปลาลงมานี่เลยลงมานี่เลย
เอาอะไรอะเช้า
มันต้องมีการเรียกว่าขับขี่ให้ถูกต้องวิถี biker พี่จะสอนให้
ทำยังไงอะ
เอาหมวกมา
มีหมวก
ขึ้นเลยน้อง
โอ้ยดีดีโอ้ยไปเลยแบ่งเราสองคนแบ่ง
เดี๋ยวคุณสองคนเดี๋ยวจะทำรถมอเตอร์ไซค์ผมพังลงมากันนี่ก่อนมา
อะไรอะพี่เอ
อันนี้ก่อนเดี๋ยว
โหนี่
สงสัยเดี๋ยวเขารอเอาใส่ถุงให้เราเนี่ยคันนี้แหละเอากลับบ้าน
มอไซค์ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไอ้หอม
มาประจำที่นี่ก่อน
เอ้า
เฮ้ย
อ๋อโอนเซ็นโอน
นี่ ผมเนี่ยเอามาแจกให้กับผู้เข้าแข่งขัน
โอ้ย
นี้เราก็ไม่ได้อะดิ
ใช่พี่เอ
เฉพาะผู้เข้าแข่งขันที่เข้าสู่รอบแจ็คพอตและได้100คะแนนเต็มรับเงินไปแล้วใช่ไหม
ครับ
รับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินไปอีก1คันไม่ใช่คุณสองคน
โอ้
โอ้ยเซ็งเลยอ่ะเซ็งเลยพี่เซ็งเลยหงุดหงิดเลยอ่ะเบื่อเลยอ่ะโอ้ย
ย
อะไรนี่ไม่ได้มอเตอร์ไซค์หงุดหงิดเลย
โอ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิด
อ่ะงั้นไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวจัดผู้ชายมาให้